ครับสวัสดีครับ วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงนี้นะครับ ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับฤดูมรสุมกำลังจะพัดผ่านเข้ามา และก็กำลังจะพัดผ่านออกไปนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงฤดูปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้มายืนอยู่สวนของคุณวิมลอินทรักษานะครับ หลังที่ตัดแต่งกิ่งไปนะครับ ภายวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้เป็นระยะเวลานะครับที่ฟื้นต้นครับพักฟื้นต้นบำรุงใบนะครับ ได้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันถึง หนึ่งร้อยสามสิบ วันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่การ เตรียมต้นนะครับ เตรียมต้นเตรียมใบเพื่อสะสมอาหาร หวังที่จะเอาดอกเอาผล ภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้นะครับสวนคนวิมลมีเทคนิคอย่างไรทำแบบไหนนะครับ ผมจะพาทุกท่าน ไปดูไปชมกันนะครับ ครับแล้วทุกต้นฮะทุกต้นนะครับได้มีการตัดแต่งกิ่งแขนงภายในทรงพุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ครับถึงแม้นะครับจะมีร่องรอยฝน ที่ยังตกลงมามั่งนะครับ สังเกตได้นะครับพื้นดินนะยังมีความเปียกความชื้นอยู่ เลยนะครับ
Sorry ass D J.
นี่ครับคือ ความพร้อมในความเรียบร้อยนะครับ กิ่งแขนงหรือว่า กิ่งน้ำค้างนะครับ ที่ออกมาภายใต้ทรงพุ่มของต้นทุเรียนนะครับ ตอนนี้
ได้ตัดแต่งกิ่งแขนงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะสะสมอาหารหรือทำการเปิดตาดอกนะครับ ครับการดูแลสัญลักษณ์ของต้นทุเรียนนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนออกดอกนะครับ ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ก่อนที่จะเอาดอกเอาผลนะครับ และการควบคุมน้ำนะครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะทุเรียนระยะนี้นะครับ ชาวสวนเกษตรกรสวนทุเรียนครับ ช่วงนี้จะใส่ปุ๋ยสะสมอาหารนะครับ หยุดการ เจริญเติบโตของลำต้นและใบนะครับ เพื่อสะสมอาหารและเปิดตาดอกนะครับ และการได้รับธาตุไนโตรเจนมากไปนะครับ ก็จะก่อเกิดตาใบได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการให้น้ำนะครับต้องตรวจเช็คพื้นดินในทรงพุ่มนะครับ มีความชื้นมากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้ามีความชื้นมากนะครับ เราก็ยังไม่ต้องให้น้ำในระยะนี้ครับ ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ จนกว่าพื้นดินจะแห้งหรือต้นจะโทรมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการควบคุมน้ำมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับชาวสวนเกษตรกรสวนทุเรียนที่หวังผลที่จะเอาดอกทุเรียนในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ
นี่นะครับสวนของคุณวิมลนะครับ ก็ได้ทดลองการใส่ปุ๋ยสองสูตรสองสไตล์เลยนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับไม่ไม่มีปัญหานะครับ ถือว่าไม่ผิดนะครับ เพราะว่าการใส่ปุ๋ยเพื่อให้มี ฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมที่ที่สูงไม่มีสูตรสำเร็จเสมอไปนะครับ นะครับ ผมก็มาถ่ายมาถ่ายทำให้ท่านที่ชมช่องลุยสวนไปด้วยกันนะครับ จากประสบการณ์ตรงของชาวสวนชาวเกษตรกรนะครับที่ ที่ใช้ปุ๋ยการสะสมอาหารนะครับ
갑자기 내게 나타나준 너.
นี่ครับ
아무 말도 할 수가 없 었지.
ก่อนที่ปุ๋ยสะสมอาหารนะครับ เทคนิคในการ ที่คุณวิมลได้ทำไว้นะครับ ก็ได้มีการที่ตัดแต่งกิ่งในทรงพุ่มครับ เพื่อให้ฟาร์มมีความปลอดโปร่งและโล่งนะครับ การฉีดยาหรือการฉีดปุ๋ยนะครับ จะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ นี่ครับถือว่าปีนี้นะครับ ใบ ถือว่าสะอาดมากฮะสะอาดมากนะครับ นี่นะครับ มีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับปีนี้นะครับ ส่วนทางทางใบนะครับธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมนะครับ นี่นะ ก็ได้ฉีด ท็อปเคนะครับศูนย์ศูนย์ยี่ห้านะครับไป สี่รอบเลยนะครับ นี่ครับคือความพร้อมครับของชาวสวนชาวเกษตรกร สวนทุเรียนนะครับ ว่าทุกอย่างครับเราต้องมีความพร้อมอย่างสม่ำเสมอเลยนะครับ เพื่อหวังผลที่จะเอาดอกเอาลูกนะครับ ครับแล้วผมก็จะมา ถ่ายทำครับจะถ่ายทำหรือเทคนิคของชาวสวนชาวเกษตรกรสวนทุเรียนนะครับ เป็นระยะระยะไปนะครับ ท่านผู้ชมนะที่ชมช่องลุยสวนไปด้วยกันนะครับ ก็นี่คืออีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งแนวคิดนะครับของการลงมือของชาวสวนนะครับ ครับนี่นะครับคือฟาร์มโล่งโปร่งครับของภายใต้ในทรงพุ่มครับ เพื่อหวังผลที่จะเอาดอกเอาผลนะฮะนี่ครับ นี่ฮะคือหลักการของการทำทุเรียนที่ได้มาตรฐาน จี เอ พี เลยนะครับ ครับอีกหนึ่งสูตรครับอีกหนึ่งของการทดลองของการใส่ปุ๋ยสะสมอาหารนะครับ สูตร สิบแปด หก สามสิบหก นะครับ นี่นะฮะใส่กระจาย ทั่วทั้ง ชายพุ่มเลยฮะใส่มากระจายถึงชายพุ่มเลยนะครับ ไม่มีสูตรสำเร็จเสมอไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาติดตามให้ ให้ท่านผู้ชมนะที่ชมช่องลุยสวนไปด้วยกันนะครับ จะได้มีแนวทางมีแนวคิดของการ ปฏิบัตินะครับ แล้วลงมือทำนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมอีกฝั่งนะครับ อีกฝั่งก็ใส่อีกหนึ่งสูตรนะครับ นี่ครับคือสวนเดียวครับแต่อีกฝั่งหนึ่งครับใส่แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นะครับเป็นปุ๋ยที่ชาวสวนชาวเกษตรกรที่นิยมใส่กันมายาวนานเลยนะครับเนี่ยใส่ใส่กระจายทั่วพุ่มนะครับใส่กระจายทั่วพุ่มเลยนะครับ นี่นะถือว่าไม่มีสูตรสำเร็จเสมอไปนะครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งแนวคิดนะครับกับการที่ได้ลงมือทำจริงๆเอาไปปรับใช้เอาไปประยุกต์ใช้นะครับครับนี่นะครับอีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งแนวคิดอีกหนึ่งของการปฏิบัตินะครับของชาวสวนชาวเกษตรกรสวนทุเรียนโดยตรงเลยนะครับไม่มีสูตรสำเร็จเสมอไปนะครับวันนี้นะครับท่านท่านอยากรู้อะไรนะครับอยากเรียนรู้อะไรนะครับลงมือทำเลยครับสวนของท่านเลยนะครับไม่มีผิดนะไม่มีผิดไม่มีพลาดนะครับเพราะนั้นครับท่านคิดว่าดีท่านลงมือทำเลยนะครับหรือถ้าท่านยังไม่กล้าลงมือทำหรือยังไม่กล้าตัดสินใจ ลงมือทำนะครับผมจะเป็นอีกหนึ่งตัวแทนอีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งแนวคิดนะครับที่ผมจะลงไปลุยสวนทุกสวนนะครับว่าเขามีเทคนิคอย่างไรครับทำอย่างไรนะครับถึงได้ประสบความสำเร็จนะครับถึงทำทุเรียนได้เงินล้านนะครับ เพราะฉะนั้นครับการเรียนรู้ไม่มีวันจบสิ้นครับอย่างสวนของคุณวิมลนี่ครับเขาก็ได้ทำเป็นแปลงสาธิตและแปลงเรียนรู้นะครับของของตัวเขาเองนะฮะของตัวเขาเองนะครับว่า อีกหนึ่ง หนึ่งข้างครับอีกหนึ่งซีกครับจะใช้ ปุ๋ยสูตรหก แปด สามสิบหกนะครับและอีกหนึ่งข้างครับจะใช้แปดเป็นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับเป็นปุ๋ยที่ชาวสวนชาวเกษตรกรนะครับนิยมใช้กันมาอย่างแพร่หลายแล้วก็ เป็นการใช้กันอย่างอย่างยาวนานนะฮะครับไม่มีผลเสียนะครับออกดอกออกผลได้ทุเรียนเงินล้านกันทุกคนเลยนะครับใส่สูตรไหนไปใส่ไปเดือนไหนใส่ไปวันที่เท่าไหร่นะครับแล้วดูกันนะครับ เหมือนอย่างสวนของของคุณวิมลนี่ฮะท่านก็ได้ได้ใส่ไปนะฮะใส่ไปสองสูตรนะฮะแต่ท่านก็ใส่ไป อ่ากระจายไป อ่าถึงถึงชายพุ่มนะฮะถือว่า อีกหนึ่งแนวทางครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะฮะว่าผลผลที่ออกมานะฮะผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไรและเป็นแบบไหนนะครับทุกท่านที่ชมช่องลุยสวนไปด้วยกันนะครับมาเก็บภาพนะฮะแล้วก็ผมจะมาถ่ายคลิปลงวิดีโอนะฮะอ่าเอาลงช่อง YouTube นะครับจากช่องลุยสวนไปด้วยกันนะฮะขอเพียงแต่ท่านนะฮะเปิดใจนะครับถ้าตัดสินใจนะว่าเปิดดูนะให้ให้เปิดดูนะครับเปิดดูเปิดฟังนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ อีกหนึ่งสวนอีกหนึ่งเทคนิคนะฮะสะสมอาหารเปิดตาดอกนะครับหรือสะสมความสมบูรณ์ กันนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับสวนทดลองนะครับของคุณวิมลอินทรักษานะครับ